ไปครับ รอบแรก ส่งน้ำ คอกหมูป้าอู๊ดนะครับ ไปทางโคกเจ้าง้อ อยู่ซอยหนองตะเละ นี่นะครับถึงแล้วครับ แยกทางไปคอกหมูครับทางเข้าหมู่บ้านอยู่นะครับ หมู่บ้านสมบอน วัดในหมู่บ้านก็วัดโพลานนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสองที่ครับ ซ้ายที่หนึ่งขวาที่หนึ่งโอ้วัดอยู่ตรงกลางช่างเหมาะ อะไรอย่างนี้ เมื่อวานก็มาประมาณสองทุ่มครับ รถไม่อยู่ครับพ่อผมเอาไปสวน สวนมะขามครับ กลางคืนก็มาส่งนะครับ ไม่มีน้ำใช้นี่มันลำบากครับ เนี่ยครับผมมาส่งหลังเนี่ยครับเมื่อคืนเนี่ย หลังไอ้ ประตู สีม่วงสีฟ้านะครับ ที่เลี้ยงชิปมังนะครับ คอกหมูป้าอู๊ดก็อยู่ติดกับ สวนใน บัวลุงเห็นครับ นี่นะครับทางขึ้น ขึ้นเขาครับศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกเจ้าง้อครับ นี่นะครับ ลงจากโคกเจ้าง้อมาแล้วครับ มันจะมีซอยแรกนะครับ ไม่ใช่ซอยโคกเจ้าง้อนะครับผมได้ชื่อมาแล้วครับ เขาเรียกซอยหนองจำปาครับ เนี่ยครับซอยนี้ครับ เขาเรียกซอยหนองจำปานะครับ ทีแรกผมเรียกซอยโคกเจ้าง้อ <laughs> เรียกผิดครับ พอดีไปถามป้าที่ไปส่งน้ำมาครับวันนั้นน่ะแกเล่าให้ฟัง แล้วก็ เลยมาประมาณ ร้อยเมตรนะครับ จะมีอีกซอยนึงครับ ประมาณร้อยห้าสิบเมตรได้อยู่ เนี่ยครับ มีซอยนึงเป็นสี่แยกนะข้างหน้าเนี่ย ไม่ไม่ใช่ซอยพ่อโมโตนะครับ เนี่ยครับ เขาเรียกซอยนาหนองเปยครับ <laughs> น่าจะเกี่ยวกับต้นเปยนะครับ ทีแรกผมเรียกไอ้ซอยพ่อโมโต เพราะว่า พ่อโมโตครับ ไอ้ มีสวนอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็ปลูกบ้านอยู่ครับผมก็เลยเรียกซอยพ่อโมโต แต่ไม่ใช่นะครับ ไป <laughs> ไปสอบถามป้า ที่ไปส่งน้ำมาแล้วครับ ซอยนาหนองเปย แล้วก็มาประมาณร้อยห้าสิบเมตรน่าจะเท่ากันแล้วครับระยะทางเนี่ย ก็จะถึงซอย หนองตะเละนะครับ เลี้ยวขวาไปหนองตะเละนะครับคอกหมูป้าอุดนะครับ เลี้ยวขวาไปครับคอกหมูป้าอุด อ้าว ไปยืนทำอะไรนะอ้าวอ้าว อ๋อเขามาแหย่ไข่มดส้มครับ โลละสามร้อยนะครับ ไข่มดส้มใครไม่รู้ น่าจะได้อยู่อ๋อป้าแอน ที่เคยเอาน้ำไปส่งครับ โลละสามร้อยนะครับ เลี้ยวขวามาหนองตะเละนะครับถ้าเลี้ยวซ้าย หน้าหนองเปย ถ้าตรงไปตะกี้นะครับ ห้วยปางแดง อ่ะ สุดยอดจริง ร้อยห้าสิบเมตร ชื่อเปลี่ยนชื่อครับร้อยห้าสิบเมตรเรียกอีกชื่อนึง ไข่มดแดงโลสามร้อยนะครับ แกงใส่ผักหวานครับแม่เหมาะกันจริงๆ ทำไมมัน <laughs> ตอนเก็บผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงไข่มดส้มนะครับบ้านผมเขาเรียก ทำไมมันช่าง ทำอะไรมาเหมาะกันขนาดนี้ครับ เอาใครไม่รู้ครับพี่ อ๋อ สงสัยป้าหิน ป้าหินกับ ป้าหลอม ได้ปะ ฮอลโลบ่นะ
บ่หอแล้ว
หมอ ยังเบ็ดเขาเปลี่ยน <laughs> เออ
จ่ายอะไรก็เฮ้ยเบิ่งดูพอมันก็เป็นนั่นคือกันใช่ไหม
โอ้ ฮอไหนน่าจะคิดจะได้ไหม นะฮอโลก็
เว้ยสุให้เข้าไปกรุงเทพ
โลไหนสามร้อย
สี่ร้อยมันก็ใกล้บ้านเฮาน่ะผู้ลางคนก็ใกล้ซ้ำ
เอ้า ปกนั้นว่าสี่ร้อยเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ย
ปะเก้สั่งค่อยไป บอกเข้าไว้แล้วบ่ได้ เมื่อวานคุยกับบอกเขา
สี่ร้อยอุ้ยยานคอยซบนะไปสู้ก็สู้แล้วแต่ยังบ่ห้ามก็
บอกแล้วเมื่อวานเนี่ยไปฟ้าคุย จ่ายค่าข้องคือหลีที่
คอยสมนะได้มือละไล่โหล มันเนี่ยบ่รถก็ไปหัวนะมือนะ
ติ
ก็รถอีแล้วนะไปมือ
ปะเก้สั่งค่อยไว้เราคุยกันไปบอกให้
เลยไปให้เฮ้ยนะ
ไปให้ของหมู่ ซอยน้ำมาต้องไปไปแอนสู้อยู่นะ
เออเขาไปของงูแล้วของงูได้ของงูปูตื้อ
เออ
แล้วเราเห็นอยู่หัน ลูกอุดมา
อุดอยู่ตีโหไปเฮิงแล้วก็จะแค่หมา
ลูกพร้อมแล้ว
ซอยซอยน้ำไปแอนสู้อยู่เนี่ย เออ เอานี่นะครับเจอแล้วครับ ไปเห็นกับปลาล้อม เอาน้ำมาส่งประจำครับมาส่งที่สวนครับสวนครับครับไม่ใช่บ้านนะครับ กำลังหามาส้มกันน่าดูเลยครับ แกบอกโลสี่ร้อยเอ้าผมถามเมื่อวานโลสามร้อย เอ๊ะยังไง ข้าวหมูปลาอุดผมจะเข้าตรง สวนลุงเห็นนะครับยังว่า ของแกสวนมะขามยังไม่ทำทางเข้าเลยยังไม่ตัดต้นเข้าไปเลยครับ นี่ครับก็ที่อยู่ติดกันครับเขาเป็นพี่น้องกันครับ ลุงเห็นนะครับเลี้ยงวัวนะครับ นี่ครับ มันออกไปรอบรอบที่แล้วครับวัวตาย ตายคาท้องหรือไม่รู้ นี่ครับลุงเห็น เอา เอาออกมาอีกแล้วตี เฮ้ เอาออกดูออกไหน โอ้ตอนนั้นผมมาเห็นสองตัวนะครับ มานี่มัน สี่ตัวแล้วครับ ตายเป็นหนึ่งตัวเป็นห้าตัว <laughs> ตายเป็นตัวหนึ่ง ปะอุด ลูกอุดอยู่นะ อรอดีก็หอสุ่มไปเห็น เออกำลังฟัดอยู่ ไปแล้วเอาน้ำให้เขาก่อน นี่ครับวัวน้อย ตัวสองร้อยไม่ใช่นะครับ นี่ครับเข้าไปข้างในนู่นครับสวนสวนปูด เดี๋ยวผมเอารถเข้าก่อนนะครับ นี่ครับ หญ้าคาลุงเห็นครับ ที่ผมถ่ายลงให้ครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ แกบอกแกขายเป็นก้านครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวผม <laughs> ตั้งลำรถเอาน้ำลงก่อนครับ ตังของก็บ่มี บ่มีเงินซื้อค่าตังค์อะเฮ็ดเองเลย
เนี่ยเช้านี้นี่มันหักเลยนะนี่บ่
มันฮักเอาใส่ลุมบ่
โอ้เปลี่ยนไหม บ่บ่หาใส่ซุ่มก็ได้ มันเนี่ย เอ้ย เออนั่นละเอา
เฮ็ดเองเดี๋ยวนะค่าตังค์นะ
สาดดิสาดแบตดิ
บ่
โทรศัพท์
ค่าตังค์โทรศัพท์นะ
โอ้ย
เอาจับบ่ได้อะ วางก็วางบ่ได้อะ
เอ้ย
บ่ต้องซื้อ <laughs> พวกเอาสายไฟมาเฮ็ดเอา
วิทยานะได้เฮ็ดอ่ะ
อันนี้บ่ได้เบิ่งได้นะเฮ็ดเอง
เออ
ทีแรกอะ ทีแรกเอา ลวดดิไอ้เฟสนะ เอา เห็บฮัดสายไฟนะเป็นอลูมิเนียมนะ มางององงอตั้งไว้นะ เอาเอ๊ะคือเฮ็ดซะนี้ค่อยว่านะ นี่เขาก็เลยเฮ็ดให้มันนะ เป็นรูปเป็นหลางมาเลยนะ วันนี้ค่อยเฮ็ดลง วิดีโอมีคนมาเบิ่ง เดี๋ยวละ นี่ครับไม่มีไฟนะครับ คีบแบตนะครับ ประมาณสิบห้านาทีนะครับ นี่ครับ คอกหมูลุงอุด โอ้เบิ้ง เบิ้งวิดีโอเขาเฮ็ดให้แล้วบ่ต้องฟังเสียงอ่ะแค่เบิ้งก็เฮ็ดเป็นเลย เนี่ย
โอ้ <laughs>
ค่อยปอกสายไฟเปล่า
เออแม่นแล้ว
ทีแรกแกแกเอา มันนี่เป็นเฮ็ดเรียบๆกว่านี้ว่าประมาณเนี้ยฮัดสายไฟนะ
อ่า
มันนี่แกก็มาคดมางอมาอันนั้นไว้ เอาเอ๊ะคือเฮ็ดซะนี้วะขี้ลายก็โดนเหรอวะ แต่มัน แต่จริงไอ้เฮ็ดล็อกรถก็ได้บ่ได้เฮ็ด
เขา เขาเรียกเขาเรียกว่าอย่างกับโลปิเนียมมึ
เออ
มันเป็นโลปิเนียม
อยู่สายไฟสีฟ้านะสายเก่านะ
เออ เออนั่นแหละมันเป็นโลปิเนียม
แต่อันนี้มันงอเลยเขาไม่ได้ดัด
อ่ามันเป็นโลปิเนียมมันมันเป็นเลสกันเลสนั้นเขาดัดบ่ได้
อืม
เป็นโลปิเนียม
งามดี
อ่า
โอ้ค่ายก็ยี่สิบเนาะ <laughs> บ่แต่เอาเลียบเนาะเอามันบ่คดบ่งอเนาะ
<laughs>
บ่ได้เฮ็ดนะ เอ้าก็ขี้เก่ามันนั่นนะ งามบ่งามน้อยก็นี่เด้อ เอาน้ำไปส่งหมู่ค่อยๆสู้น่ะ
เฮีย
คุยกันจังไรอีกลับแล้วไปนั่งเว้ากับมันหันดิซุปคุยก็เอาโทรศัพท์วางไว้นะบงยับขึ้นนะเห็นบ่
อ่า
เป็นอย่างนะกับอันห้องนะคุยคุยเอาวางไว้
วันนี้ เออ
เอากลับก็กลับเลยเดี๋ยวนอลืมอ่ะ
วันนี้ก็หยิบในโทรศัพท์อ่ะ
บ่ได้ยิบ เนี่ยนะจุดเต็กเนี่ย
โอ้
ห้ามเนี่ยฮู้คุย มันนี่พอออกมาแล้วอีหอทางโค้งแล้วบงหอมหน้าอ่างนะหอทางโค้งแล้วเลยมาแล้ว คิดออกอ้าวโหซับไปเลยวะไอ้เหี้ยคิดไปคิดมาลืมกลับไปห้ามานะ บ่เห็นขี่รถยนต์กลับไป ปุ๊บคุยก็เลยไปเอามอไซค์มาไล่ห้าอยู่กลางห้อมพอดี
โอ้
นะความอยู่ซิ ถ้าอันนี้ลงทางทางล่างลงอ่ะบ่แตก แล้วมันก็โอ้โหบ่สังเกต บ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวมันจะเดินแวบนึงไปแล้วข้างทาง
มันก็นะง่อมอยู่บ่แล้วบงนั้นนะมันอีเป็นคอนกรีตที่ว่ามันเป็นหอยแล้วก็เป็นยุบลงไปนะเป็นหอย แล้วก็ต่ำกว่าฝั่งหนึงนะมันง่อมมันก็เอี้ยวดีกันนะ
สมอสมัย
มันไปเลาะห้า
สมอสมัยรถชวนไปยำบนตุ้ย
เออ รถนี่โห สุ่มซุปผสมยังไงไปเห็นกับปลอมก็
ไหนอยู่ไหน
เนี่ย ก่อนมาหอนนะก่อนถึงนะ
เออชุบทมอยู่นี่ที่
เออ
เนี่ยจะมามองตรงนี้นะ ห่างกันบักทัดใหญ่ตัว
เออ
วันนี้เอาไปเอามา พระอุสวยานมันยานมะมองมันเป็นกำแพงเป็นยังฮะ วันนี้ลูกก็ไปผสมยา ตักกองนึงแห้งๆนี่มาพ่นยา เรียบร้อย
อย่าแม่ง
ยาฆ่าแมลง
ผสมอ่ะ
เออ
โอ้ยตายแล้ว
เรียบร้อยเลย
ปันปันใส่ใบก้อนดิปะเนี่ย
แม่น
ซอยานี่ก็แห้งเนาะ เรียบหอคือปะ บ่ อีเบิดแล้วเบิดอยู่
เรียบร้อยคือพอดีนะ
อืม อ้าวเห็นบ่เบิดแล้ว <laughs> เอ้าหมดแล้วครับ มันก็เสร็จแล้วนะครับคลิป อันนั้นมาส่งที่ข้อหมูลุงอุดหนึ่งเที่ยวครับ มันก็เป็นสเนล